ช่วงนี้สนับสนุนโดย ทีมงานเด็กคุณภาพต้อง FBG วัน
เจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาค
เฮ้ยก็ตายแล้ว อย่างนี้กินแล้วก็ตายแล้ว เฮ้ยถึงเวลาแล้วเว้ย
เก็บก้อนตื่นขึ้นเวลาเดียว
ฮะ
เก็บก้อนขึ้นเวลาเดียว
ก็ว่าตายแล้ว
เดี๋ยวอะไรก็กินนิด
อืมอร่อยอร่อยอืม น้ำกับที่มาที่มาที่มาเลิกกันน้ำน้ำ
น้ำ น้ำน้
น้ำกับเออน้
ำโรงเรียนจะว่างเราจะได้
ำน้ำดื่มพูดได้รับการมันกัน ถ้าแบบเก็บไว้ว่านะ
เอาได้จ้า
เอาใต้เร็ว
ใต้นาน
ฮะ
ใต้นาน
เอาคนใต้เร็วว้า เฮ้ยน้ำมันเปรี้ยวแตกเลย
เอากลับมาในช่วงรายงานค้นคว้าอากาศนะครับตอนนี้ประเทศไทยของเรานะครับลาโต้ควนปกคลุมในประเทศไทยท่องมาจากจีนเพราะฉะนั้นจะมีฝนตกบางส่วน
ก็คือว่าคนตกไม่มีอุปสรรค
ครับไม่มีอุปสรรค
คือคนตกนี่จะเปียกอย่างเดียวค่ะ
คือคือแบบว่า
คือภาคใต้นะคะ
คือแบบว่า
ภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะร้อยละยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะคือไม่มาค่ะ
ครับคือว่าคือประเทศไทยของเราคือมันหมดแล้ว
ภาคใต้ภาคตะวันตกนะคะร้อยละที่ ร้อยละที่หกเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มาค่ะ คือคนจะไม่ตกนะคะคือว่าก็เราที่นี่นะคะ
ครับที่นี้ว่านี่นะครับ
คือว่าไปร้านไปได้
เออผมไม่ได้มันไม่ได้เพราะฉะนั้น
คือว่า
เพราะฉะนั้นจะมีโรงแรมตกบางคนนะครับ
จะมีโรงแรม
โอ้ควบล็อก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 
โอ้โอ้โอ้
โรงแรม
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 โอ้ โรงแรมโรงแรม
โอ้ยในตอนนี้นะครับจะมีหม้อปกคลุมในประเทศไทยประเทศไทยของเราจะมีหม้อปกคลุมในประเทศประเทศไทยอย่างที่มาอย่างนี้นะครับเอ้ย โอ้ย โอ้ยมาตรงนี้ครับ